สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับ เสาร์วันที่23ครับกลับมาบ้านสวนยูฟ่าคือเก่าครับนายูโร มา รถเพิ่นกลับมาไถนากำลังว่า สิได้ ทำหน้าบ้านเขาแล้วครับมื้อนี้มื้อวันที่23เมษายนครับ เพื่อนๆเพิ่นก็ เฮ็ดหลายแล้วครับ หว่านมาหลายแล้ว พ่อใหญ่ตาเสียนยังบ่ได้หว่านครับผม <laughs> ยังอยู่ครับ หลังจากไถหว่านก็สิประมาณวันที่26 25 26ครับ มาไถไปก่อน พาพี่น้องมาเก็บดอกแคฝอยครับดอกแคป่า อยู่บ้านสวนยูฟ่าเฮานี่แหละครับ นายูโรครับผม นี่คือ เป็นเพียนเอื้อนหยังครับเถียงตูบ คฤหาสน์ <laughs> นี่ครับ อยู่นำกันนี่นะครับ พอได้ฝน ส่วนฝน นี่ครับ นี่คือดอกแคครับผม เบิ่งนำกันครับ ครับดอกแค ดอกแคป่าครับ นี่ดอกครับเก็บเอาครับพี่น้อง เก็บ กินได้ครับ ลวกครับผม ดอกแคครับ เก็บเป็นของฝากได้ครับเพื่อนๆ เนี่ยฝากพี่ฝากน้องฝากหมู่พวก คือดอกแคครับ คือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านช่างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร นี่ครับ ก็ได้กินครับเก็บ เนี่ยบ้าน มึงกันครับ รถกำลังลงมาไถนาให้ นี่ครับ คนภาคอีสานครับ จังหวัดสกลนครครับผม ดอกแคนี่เป็นผักได้ครับ มึงกันเงี้ยวๆครับพี่น้อง ครับ ดอกแคฝอยกินกับก้อยกับปอม <laughs> ครับกินกับหยังกระแสบลาบคน กินได้เบิดครับก็ได้หลายเมนูคือกันครับพี่น้อง นี่คือ วิถีชีวิตของ ชาวสกลนครเฮาครับ นี่ครับ ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ พากัน ย่างเหรียญเลาะ บ้านสวนยูฟ่านี่แหละครับ <laughs> นี่คือบ้านสวนยูฟ่านายูโรครับผม นาพ่อใหญ่ตาเสนกำลังสิไถนา รถ ไถเพิ่นก็เพิ่งจะมาครับผม ครับ มากันครับผมพี่น้องเลย ชีวิตชาวนา เก็บดอกแคเป็นของฝากได้ครับเพื่อนๆ ฝากหมู่พวกฝากพี่น้อง ได้ต้มได้ลวกกินกับป่นกับแจ่ว ได้หลายอย่างหลายเมนูครับ นี่คือผลดีของ มาหน้ายามมื้อเช้าครับสูดอากาศอันบริสุทธิ์ครับพี่น้อง บริสุทธิ์ ยามมื้อเช้า ได้เห็นแสงทองส่องฟ้าขึ้นมาที่ตะเวนกำลังขึ้นยามมื้อเช้าโอ้ อากาศดีครับอากาศดี นี่คือ นี่แหละครับ เป็น โนนเถียงมีต้นตาล <laughs> ต้นตาลต้นแค่ครับต้นแค่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเก็บดอกแค่ใส่ถุงก่อนบรรจุถุงไว้พี่น้อง ครับ กำลังเอาดอกแค่บรรจุถุงครับ เพื่อนๆ นี่ครับ นี่คือดอกแค่ฝอยหรือว่าดอกแค่ปลาครับผม กินได้ครับ รสชาติเพื่อที่ออกขมอำลำ ประมาณนี้ครับ เป็นสมุนไพรพร้อมครับ ดอกแค่ นี่ครับ ครับบรรจุถุงแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่คือ ดอกแคฝอย หรือดอกแคป่า เกิดขึ้นธรรมชาติของ ไอ้ สกลนครเฮาครับ น้ำไห้น้ำนา ตามโคกตามป่าครับ มีหลายครับมีหลาย บางทีก็บ่มีครับบางทีก็มีได้กิน ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผม ที่เข้ามาเป็น กำลังใจมาทักทาย <laughs> พ่อใหญ่ตาเสนก็ บ่มีหยังครับ ขอให้เพื่อนๆ ทุกครอบครัวทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงครับ เฮงๆปังๆฮอดวันที่1ที่16ขอให้ถูกรางวัลได้รางวัลครับผมคลิปนี้ขอยุติไว้ก่อนครับ พอกันคลิปหน้าครับผมพี่เพื่อน <laughs> สวัสดีครับ